ทุ่มชิวๆกำลังพอดี
โอ้จริงๆแล้วมันเรียกว่าเร็วไปด้วยซ้ำ
อืม
5 ทุ่มของประเทศเราก็คือ เขาเรียกว่าอะไรอะยังแบบยังช้างเช้าอยู่
ยังเช้าอยู่
ของไทยอะ
เช้าเช้าอยู่สำหรับคนปกติหรือเช้าอยู่สำหรับคุณ
เช้าอยู่สำหรับพวกเรา
<laughs> ไม่ต้องถามมันว่าไปไหน
<laughs>
<laughs> ไม่แต่ว่าพรุ่งนี้มันเป็น special case จริงปกติเรามาต่างประเทศเราจะ
ใช่
fan meet ประมาณแบบบ่ายสองบ่ายสาม4 โมงอะ
แต่พวกนี้คือ6
late สุด
โมงเย็นฮะ
ทุ่มหนึ่งทุ่มหนึ่ง งานเริ่มทุ่มหนึ่ง
มีคนถามว่า Are you both in Thailand right now? No, we are in your heart.
อุ้ย อ่ะไม่คิดละเออ เชี่ยอยู่กับ พวกประธานเยอะไปอะติดคำศัพท์มันหมดเลยอะ
พวกประธานเหรอครับ
เออ
ประธานบริษัทเหรอ
ใช่ เฮ้ยนี่ไงวันนี้ ก่อนหน้าเราเขามี
phuwin ให้ปอนร้องรักแรกหน่อยอย่าดีกว่าครับเดี๋ยวทุกคนจะเป็นลมหมด
ไอ้นี่ไง ก่อนหน้านี้ก่อนหน้าเราวันนี้เขามี meet เอเขาชื่ออะไรดีจีฮุนปะใช่ปะ
ใช่ดีจีคุณ
ใช่ที่เล่น Taxi Driver อะเออ
อืมใช่
นี่ไง
นะ
<laughs> แล้วมองแบบนี้คืออะไร
ลีจีฮุน
ยังไงก็เขาเป็นประธานบริษัทปะใช่ปะหรือไม่ใช่หรือคนละ
อืมไม่รู้เหมือนกันไม่รู้ แล้วเรื่อง Taxi Driver ไม่เคยดูเลย
เรื่อง กัน เคยได้ยินแต่ก็ไม่เคยดูเหมือนกัน
แต่เคยได้ยินแต่ไม่เคยดูใช่
อืม ไหนดูซิดูเมนซิ
นี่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 
อยากฟังอยากฟังอะไรอะ
อันนี้วันนี้เนี่ย
ไม่เอามันติดชื่อโรงแรม
อืมอืม
<laughs> มันติดชื่อโรงแรมเราแต่ตอนนี้เขาก็รู้กันอยู่แล้วแหละว่าเรานอนโรงแรมอะไร
อืม เห็นรูปน้องโฟร์พอยต์ขายัง
พอยขาพอยขาคือแบบนี้เนาะแบบนี้เนาะพอยขาแบบนี้เนาะ
พอยขาโชกโชกยกขาขึ้น
คือตอนแรกเข้าใจมันคือพอยขาอย่างนี้ ก็เลยลงรูป
อยากรู้อยากรู้
ก็เลยลงรูปมันพอยขาอย่างนี้ไป
ว่าตอนไอโฟร์มันเล่นเล่นอะไรวะเล่นฟิตเนสเนี่ยมันเป็นยังไงวะ
โอ้โหมันโคตรบึกเลย
เล่นขา โคตรบึกไง
มันบึกมากมันคือหุ่นนักบอลน่ะไอ้โฟร์อะ
อืม เล่นไปขำไป
มัน
โฟร์เจมีไนน์สองคนเล่นไปขำไป แล้วคือขำมาก็น่าจะหา
ไอ้โฟร์ไม่เกี่ยว เฮ้ยมันยกหนักกว่าเราสองคนนะ
ยกหนักกว่าเราสองคนอีกเหรอ
เออ มันแรงเยอะนะเว้ยมันยกหนักกว่าเราสองคนนะแล้วนั่นคือตอนเดือนหนึ่งนะนั่นคือตอนต้นปีนะ
เฮ้ย เฮ้ยเอาเรื่องเอาเรื่องว่ะ เอารูปนั้นเหรอ
เออแล้วก็มันก็ไม่มาฟิตเนสอีกเลย
เอาเหรอ
<laughs> ใช่
เอาเหรอ
มันมาสองครั้งมั้งตอนเดือนหนึ่งแล้วมันก็ไม่มาอีกเลย
ไม่เลยโอเคงั้นก็ต้อง
ไม่แต่มันเอ้ยมันยกหนักจริง
<laughs> งานเยอะไงงานเยอะงานเยอะไงตอนนี้งานเยอะไง
มันยกหนักจริง
อืม
คือมันอาจจะดูตัวเล็กกว่าเจมนะแต่ว่ามันยกหนักกว่าเราสามคนน่ะ
ยกหนักกว่าเราสองคนเฮ้ยเอาว่ะ ตอนนั้น
มันเอาสุดแล้ว
ตอนนั้นไอ้เจมีไนน์ที่เราไปฟิตเนสตอนคอนเสิร์ต LL เออมันต้องปวดแขนปวดอกโคตรฮา
LL ให้พามันไปซ้ำอีกรอบอะ ห
ตอนนี้ก็คือมันก็ไม่ได้เข้าอีกเลยหลังจาก
ลังกลับมาจากเขาเรียกว่าอะไรหลังกลับมาจาก
Music Con
Music Con
มันได้ไปมาแล้วใช่ปะ
วันลงมาจาก airport อะไปเลย
แล้วมันไปแล้วมันปวดไหม
แล้ววันต่อไปซ้อม Your Turn คอนเสิร์ตอะ
อ่า
ก็สภาพนั้นวันต่อไปคือนี่อะคือที่ไปถ่ายรูป ที่บังเอิญใส่ชุดเดียวกันไปอะ
ไอจุง ไอจุงมาไอจุง
ไอจุงมา
กูเห็นนะเว้ยคลิปที่มึงอะไรวะมากลับมาจากสนามบินแล้วแบกถุงซ้ำ
แบก เอางี้ก่อนไม่ต้องกลับจากสนามบินแล้วแบกถุงซ้ำก่อนมึงแบกไอ้ดังในบนเวทีอะ
เออ
เนี่ยแหม
เออ
ไอ้ดังทำเหมือนไอ้ดังเป็นแบบตัวเล็ก 160 เซน
ตัวเล็ก แล้วดูขนาดตัวมันสูงแทบจะสูงกว่ากูอีกนะ
สูงสูงกว่าไม่พอดังหนักเท่าไหร่ดังหนัก75ป่ะ
แต่ถ้าเอ้ยแต่กูหนัก76นะเว้ย
จริงป่ะ
เออแต่ว่าหุ่นดูไม่เหมือนใช่ไหมครับแน่นอนครับเพราะว่าเรา
เอางี้ก่อนเรา
หนักกระดูกไง เราหนักกล้ามครับผมเราเป็นพวกคนฟิต
หุ่น หุ่นพระเจ้าอ่ะ
โอ้โหหุ่นมันจะ
ไม่ต้องออกกำลังกายก็หุ่นดีได้
โอ้โหเดี๋ยวคุณโชว์
หุ่นพระเจ้า
นี่หุ่นคุณเนี่ย
ไม่
เดี๋ยวคนเป็นลมหมดคนเป็นลมหมด
คุณนะ คุณนะหุ่นพระเจ้าไม่ต้องออกกำลังกายก็หุ่นดีได้กินโดนัทได้ทุกวันแล้วก็ไม่อ้วนงงมาก
ผมคิดว่ามันมี limit ในการกินนะครับเพราะผมรู้สึกว่าอีกไม่นานเนี่ยผมคงจะต้องแบบคือมันเป็นเรื่องของระบบเผาผลาญไง
อ่า
อนาคตนี่ผมรู้สึกว่ามันน่าจะไม่มีแล้ว หลังจาก25ไปนี่ว่ามันเริ่มน่าจะหมดแล้ว
หลังจาก25คือวันนี้
เพราะทุกวันนี้ทุกวันนี้
อายุ25 นะ
ทุกวันนี้ทุกวันนี้ตอนกินเริ่มมีความรู้สึกผิดนิดนึงแล้วไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกัน แต่ก็ยัง เช็คอยู่ตลอดว่าโอเคเรายังไม่
ก็มันจะมีใครที่แบบนั่งกิน KFC กับโดนัทได้เกือบทุกวันนะ
รู้สึกผิดจัง
แล้วก็ไม่อ้วนอ่ะ
นึกถึงตอนแบบออกกองอะไรเงี้ยที่แบบว่า phuwin มึง คือกินดีมากอกไก่แต่ตัดมาที่นี่กิน KFC
มันบ้าไปแล้วอ่ะนั้นน่ะโคตรอิจฉาเลยอ่ะ โคตรอิจฉาเลยอ่ะขุนในเพื่อนายคือ
โอ้หุ่นในผู้นายนั้น
ปอนนราวิทย์กิน KFC
ไม่หุ่นในผู้นายนั้นผอมไปตอนนั้นลดความอ้วน
หุ่นปอนนราวิทย์ในเพื่อนายคือกินโดนัทกับกิน KFC เกือบทุกวันอิจฉามาก
แต่เราแบบเราช่วงนั้นเราเต้นเยอะไง
หุ่นพระเจ้า ฮะ
เราเต้นเยอะ
มันคือหุ่นพระเจ้า
ยุคนั้นมันเต้นเยอะไงมันเต้นจนแบบจนมันผอมอะแต่ตอนนี้ไม่ได้เต้นเลยทำงาน กินอย่างเดียว
นี่ไงก็ ต้องไปทำเขาเรียกว่าอะไร ต้องไปคลาสเต้นของพวกพี่ต้อม
เออใช่
อ่ะกลับไปเต้น
ต้อง ว่างๆอะไรนะ จุงบอกว่า
เอางี้ก่อนหาวันว่างก่อน
กูดมอาหารก็น้ำหนักขึ้นละจุงบอก
ฮะ อย่าค่ะมึงเบาแล้วมึงไม่คัดค่ะ
อืม
จุงมันเบาแล้วมันไม่ยอมคัด
เบาเบา
เออคนละเบาคนละเบา
เอาคนละเบาคนละเบา
เออ เพื่อนจุงถึงไทยแล้วเหรอเพื่อนจุงอ่ะ
เพื่อนจุงถึงไทยแล้วดินี่เห็นคลิปเห็นคลิปไหมเห็นคลิปไหมมีบ้านแฟนคลับส่งมาว่าจุง
เอาเหรอกับ คลิปอะไร
ถือถุงอะไรไม่รู้กระสอบสามถุง
ยังไม่เห็น
โคตรฮา
ทำไมมันอ๋อของที่แฟนคลับให้ที่เวียดนามใช่ป่ะ
ของแฟนคลับให้เออ เออมันเฟี้ยวไม่ไหวว่ะเพื่อน
อ่า มันฟีลไม่ไหวคืออะไรจุ งเฟี้ยวเหรอ
You should go to bed เขาบอกว่า you should go to bed but we have to take a shower first อะ
อย่าเพิ่งพูดถึง go to bed เลยพูดเรื่องหาวเลย
ยังไม่ง่วงเลยดีกว่าตอนเนี้ย
อืม ยังไม่ง่วงเลย ยังไม่ง่วงเลยเอางี้ก่อนง่วงตลอดเวลา
ปอน where are you from? I'm from
ฟอร์ม
สุขุม
คิดมุกมุกคิดมุกคิดมุกคิดมุก
I'm from สุขุมวิท
ฟอร์มสุขุมวิทสุขุมวิทซอยไหนครับ
I'm from สุขุมวิท everyone.
อืม โอ้แต่โอ้รับน้องไม่ไหวจริงว่ะ รับน้องคนนัด staff กี่โมงรู้ป่ะเขานัดน้อง8 โมงแต่เขานัด staff กี่โมงต้องทาย
คุณเชื่อป่ะว่าตอนที่ผมขึ้นปีหนึ่งเนี่ย
เออ
ผมได้มีเวลาใช้ชีวิตแค่ปีหนึ่งใช่ไหมพอปีสองปีสามเนี่ย
คุณ drop
คือผม drop ด้วยผม drop ตอนปีสองเทอมสองแล้วบวกกับว่ามันเป็นช่วงโควิดที่ผมไม่เคยได้เจอรุ่นน้องเลย
อ่า อ๋อเหรอ
จนตอนนี้ผมยังไม่ได้เจอซึ่งเดี๋ยวจะได้เจอแล้วครับเพราะว่าเดี๋ยวจะกลับไปเรียนแล้วครับ
ได้เจอครับเพราะรุ่นน้องอยู่รุ่นเดียวกันครับ
ไม่เดียวกัน
เฮ้ยแต่ว่านี่ไปรับน้องมานัด staff ตี 5
ต่อตาปีฮะ
นัด staff ตี 5
นี่สงสัยแล้วน้องๆน่าจะชอบเยอะนะฮอตขนาดนี้เนี่ย
โอ้โหเกินไปเกินไปเกินไป
เอาดีเอาดีดีอยากรู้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 ว่าตอนแบบไปมหาลัยอย่างเงี้ยแบบ คนมีเลี้ยงยังไงอยากรู้นี่ผมบอกนะหลังจากผมแบบว่ามาอยู่ตรงทางนี้ผมไม่ได้มีโอกาสแบบ ไปมหาลัยเลยอะนานๆไปทีไปแบบ
ไม่เพราะคนก็ react ปกติเพราะเพื่อนในบ้านแรงก็คือรู้อยู่แล้วว่า
อ่า
ไอ้นี่มันไม่ใช่คนดี
ไม่น้องๆแบบเจอบอกหุยพี่ภูวินโคตรหล่อเลยอะโอ้สเปคเลยอย่างนี้อะ
เอออันนี้ไม่รู้ครับอันนี้ไม่รู้ ก็ถ้ามีก็ขอบคุณมากนะครับน้องๆแต่ว่า <laughs> ไม่ใช่คนดีอย่างที่คิดครับ
ภูไอจุงบอกว่าเอาหมอนฟาดมันโอนเอาหมอนฟาดกูโอน200เออเอามึงเตรียมมึง
ไม่ไม่ต้องครับ
อ่ามึ
กูทำให้เลยโอนเลย
งกี่ทีแล้วกี่ทีสามทีโอนมา600เลย
สามทีโอนมา600กูไม่กูขอแป๊บนึงนะขอคูณก่อนกูขอ12ทีใช่ปะเออ12ทีแล้วโอนมา3,200ไม่ดิกูตกเลข3
ต่อมัน
6 18เดี๋ยวกูตี18ทีแล้วโอนมา
โอ้โห18ทีเลย
ไม่ดิหกหกไม่กูตกเลขไอ้เหี้ยโอ้ยรีบมาดิวะเนี่ย
มันจะกล้าตกเลขได้ไงวิศวะ
เออ โอนมา600โยนสามทีใช่ไหม600คูณ6 4 24 6 6 5 30เออก็เดี๋ยวตีห้าห้า
เฮ้ย
35 เดี๋ยวตี 15ทีเออ
ตีกี่ทีอะ เอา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 ตัวเอาหนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วมาแบ่งกันหก
ไม่แบ่งด้วย
เจ็ดแปด
ไอ้โปมันยังไม่แบ่งสตาร์เลย
เก้าสิบ11 12 13 14 15โอเค
เจ็บปะเจ็บปะ
ไม่เจ็บ จุงโอนมาเลยนะ
กูขอแล้ว3,000น่ะ
3,000โอนมาเลยนะ
พร้อมเพย์มึงเบอร์กูอยู่แล้วส่งมา
เพื่อนจุง เขารวยอยู่แล้วขายแบรนด์เนมสักใบหนึ่งอ่ะ
เออได้ข่าวว่าไปญี่ปุ่นมึงเสียตังค์มาเยอะไม่ใช่หรอขายแบรนด์เนมสักใบนึงแล้วโอนให้เพื่อนมา
เออ อืม เดินเพลงเสียงนกคืออะไรอ่ะ
หยุดหยุดไรหยุดไรฮะหยุดไร รออยู่คาดหวังนะจุงหยุดเลย
เกหลุดมุลุคืออะไรวะ แกก็จริงจังเกินนะตอนนั้นเขายังโอน3,000ไปให้ใครนะไอ้โฟสเลย
มันคือให้ไอ้โฟร์กับไอ้สตางค์สองคน
ไอ้โฟสเอาคนเดียว
มันไม่ยอมโอนต่อ
ตัดรอดอไหมสรุปตัดรอดอไหม ว่า
ให้100,000ปะล่ะ
<laughs> จ่ายพิธา
100,000คือจ่ายพิธาเต็มๆนะ ค่าปรับนะ โดนนะ
ถ้าพวกเราตัดรอดอ
ไอ้ ส่งเลยมาหนู
ส่งเลยมาหนูส่ง
ส่งเลขมาอ๋อ
เอ้
ส่งเลขมา
ยส่งเลขมา
เอาโทรศัพท์คุณมาหน่อยจะส่งเลขให้จุง
โทรศัพท์ผมอยู่ไหนวะ เฮ้ยคุณชาร์จแบตโทรศัพท์ให้ผมเหรอวะโอ้ยคนดีเวอร์ว่ะ
พอดีเป็นคนที่ไม่สามารถเห็นโทรศัพท์เด็กกับที่ชาร์จที่มันวางติดกันอยู่แล้วไม่เสียบได้
อ่ะทักไปหาจุงก่อน
โอเคมาหาจุง
เอาเลขที่บัญชีมา
พร้อมเพย์
พร้อมเพย์มา
ให้เป็นเบอร์ไปเลย
Hi Pon where you from? I'm from สุขุมวิทไงบอกไปแล้วมาจากสุขุมวิทมา
ส่งไปแล้วจุงกูคาดหวังนะกูรอนะ
from มาจากสุขุมวิท
สลิปมันต้องเด้งนะ เขียนเลขบัญชีถูกป่ะเริ่มระแวงละ
นี่
โอเคถูก สวัสดี สวัสดีครับพี่ปอนอุ้ยนี่คือ
สวัสดีครับเอาเรียกผมมาครับ
ไม่ใช่คนละปอนคนละปอนคนละปอนใจเย็นใจเย็น
อ๋อคนละปอนคนละปอนคนละปอน
นี่เขาพี่ปอนโฮลี่แคทเลยนะ
เฮ้ยมีคนขอเพลงเซเว่นเนี่ยคุณอยู่กับเจมินายเต้นได้ยังเนี่ย Monday Tuesday Wednesday Thursday เนี่ยนะ
ไม่อะรู้จักแต่วัน1 2 3ปลาฉลามขึ้นบก4 5 6จิ้งจกยัดไส้
แต่เห็นจองกุ๊กกดไลค์คลิปของจิมโหยโคตรดีอ่ะ เฮ้ยมันโอนเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อย่าหวังเลยว่ามันจะโอนอ่ะไม่คาดหวังเลยทั้งสิ้นไม่ คือนอกจากที่เขาเห็นเจมินายเต้นแล้วเนี่ยเขายังเห็นพี่ณนนท์เต้นด้วย
เออ
เพราะว่าเห็นมีคน edit เห็นมีคน
แล้วหน้าแล้วหน้า
edit แบบซูมพี่ณนนท์อยู่คนเดียว
แล้วคือแล้วประเด็นคือหน้าโทโมดาชิก็คือแบบว่า โทโมดาชิ
หน้าคือแบบเอาฉันมาทำอะไรที่นี่คืออะไรอะ session เผาเพื่อนอะ
แต่ฉันพูดถึงเพื่อน
เหมือนแบบเปิด session มาเพื่อแบบมาเผาเพื่อนอย่างเดียว
อืม มีคุณโจด้วยว่ะโจโจที่ชากร
พี่โจโจ้ที่ชากรอุ้ย
คุณโจ
OnlyFans แซบนะคือ session มาเผาเพื่อนจริง
คุณโจ
OnlyFans แซบนะครับผม
คุณโจ OnlyFans ว่ะ
คุณโจ OnlyFans เมื่อวานเจอพี่ฟอสก็ถามพี่ฟอสไปว่าเฮ้ยแบบ OnlyFans เป็นไงบ้างเขาก็ขำแห้งใส่
อืม อืม
เท่านั้นเอง
คุณคิดถึง Never Let Me Go หรือเปล่า
ฮะ
เออคุณโจคุณคิดคุณจำ Never Let Me Go ได้หรือเปล่า อื
ลืมไปแล้วเขาลืมไปแล้วเขาทำแต่ OnlyFans แล้วเดี๋ยวนี้
มีแต่ OnlyFans แล้ว
อุ๊ยแต่เมื่อวาน
เมื่อวานทำไมจ๊ะ
ปะวะที่ไปตึกใช่เมื่อวานคุยกับพี่
ใช่เมื่อวานเราไปตึก
ฝ่ายพี่ฝั่งโปรโมทที่ทำ OnlyFans
อืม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 
เขาบอกว่า ดู trailer ไม่พอแล้วพอที่เขาได้ไฟล์รูปเบื้องหลังของ OnlyFans แล้วแทบจะสลบแทบจะเป็นลม
อืมนะครับผมไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม OnlyFans นะครับมีโอนี่จังเฟิร์สข้าวตังแล้วก็พี่ฟอสพี่บุ๊กนะครับผม
ครับผมแล้วก็มีนี่นีโอมาร์ค
มีนีโอมาด้วย
นี่วิดีโอไตกับคุณมาร์คภาคินมีสองคน
เรีย
แต่เขาบอกว่านี่นะรูปเบื้องหลังอ่ะคือไม่รู้ว่าจะลงได้สักกี่รูปเพราะว่ามัน
มันก็จะแบบว่า
สุด
สุดๆนะครับผมก็ต้องรอติดตามนะฮะเฮ้ยมันโอนมาจริงว่ะ
ๆเฮ้ย
มันโอนมา
3,000 บาทโอเคขอบคุณมากครับเพื่อนจุง
โอนมาจริงไหมรวยไงรวย
รวยรวยกูไม่คืนด้วยนะแล้วก็
ไม่แบ่งด้วย
ถ้าอยากได้ตังค์ตรงนี้คืนก็ไปขอคนที่เลี้ยงโอมาคาเสะที่ติดไว้ตั้งแต่ตอนนู้น
เฮ้ยมึงอย่าพูดเดี๋ยวเขาลืมไปหมดแล้ว
<laughs> ไม่มีวันลืม ไม่มีวันลืมเนี่ยจุงไปทวงข้าวโอมาคาเสะจากคนนี้ด้วย
เออเขาเอามาเศษไว้ก่อนนะ <laughs> เอาละครับทุกคน ผมมาตามหาคนไทยนะผมในคอมเมนต์บ้างว่ะ There are many international fans here, so we love you, but now
นี่ฮะมา แล้ว
where is คนไทย
อย่าลืมหารกันนะไม่หารหารทำไม เอาคนเดียวสิ ไหนพี่ออมคิดว่าอะไรวะ คืนทุนแล้วดีใจด้วยใช่สมทบทุนค่ากีตาร์ Telecaster นะครับผม ไหนมาดูซิ ไปนอนแล้วนะอ๋อคือคนไทยไม่อยู่เพราะคนไทยไปนอนกันแล้วไม่เชื่อค่ะ5 ทุ่มครึ่งยังไม่นอนกันค่ะ
5 ทุ่มครึ่งเมื่อก่อนสำหรับเมื่อก่อนสมัยเรียนมัธยมอย่างเงี้ยเรียนประถมกันเนี่ย ได้ยินข่าวสามมิตินี่ก็คือต้องนอนแล้วนะ
เออใช่ จริงดูละครหลังข่าวปุ๊บข่าวสามมิติขึ้นปุ๊บ
แล้วคนหลังข่าวคือข่าวสามมิติคือต้องนอนแล้วไม่นอนคือโดนแล้ว
จำได้เลยมสามมสี่ข่าวสามมิติมาปุ๊บต้องเอาโทรศัพท์ไปเก็บห้องพ่อแม่
อืม
แต่ว่าด้วยความที่ว่านี่ยังไม่นอน พูดเลยแล้วกันเพราะว่าทุกวันนี้ไม่น่าโดนยึดโทรศัพท์หรอกมั้งถ้ากลับไปไทย หรือพูดหรือไม่พูดดีวะ เออพูดก็ได้ไหนๆก็ไอ้นี่อยู่แล้วตอนมสามมสี่ก็พ่อแม่ก็ยึดโทรศัพท์ตอนข่าวสามมิติใช่ปะเราก็เลยใช้วิธีก็คือ เราจะเปิดพอดแคสต์ ทิ้งไว้ในโทรศัพท์ให้มันขึ้นว่า play ก่อนเสร็จปุ๊บเราก็จะใส่พอเราถึงห้องปุ๊บเราจะใส่
อืม
AirPods แล้วเราก็นั่งฟังพอดแคสต์อีกประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วค่อยนอน
ก็คือระหว่างที่โดนยึดไปก็คือหูฟังกำลังฟังพอดแคสต์อยู่
ก็คือเหมือนว่าเปิดค้างไว้โทรศัพท์ก่อนใช่ปะเหมือนเปิดพอดแคสต์ทิ้งไว้อะ
อ่าฮะ อืม
เสร็จปุ๊บพอถึงห้องปุ๊บหยิบ AirPods ออกมาใส่เข้าไปในหูแล้วก็กด play
อืม อ่า อ่าเหลี่ยมจ้ะ
แล้วก็นั่งฟังพอดแคสต์ไปอีกชั่วโมงสองชั่วโมง
เหลี่ยมจ้ะแล้วทุกวันนี้ล่ะทุกวันนี้ก็คือข่าวสามมิติคือเร็วไปแล้ว5
ใช่
ทุ่มนี่คือเหมือนกับยังเป็นแค่5
ข้าง
โมงเย็น ตี 5คือเวลานอนที่แท้จริง
<laughs> ตีห้าตีห้ายังไม่นอนเลยบางวันอ่ะ ขำแหง
ทำแห้งเลย
และนี่บ้านผมล้ำนะบ้านผมล้ำกว่าบ้านอื่น
ทำไมครับ
ด้วยความที่ว่า พ่อ เป็นวิศวะ
อือฮึ
แล้ว พ่อดันเป็นคนที่ทำเกี่ยวกับ ทำสาย telecom สายโทรศัพท์
อือฮึ อือฮึ
ดังนั้น จะไปหลอกพ่อเรื่องไอทีนู่นนี่นั่นไม่ได้
อ้าวโดนเลย
มีช่วงหนึ่งก็คือเหมือนแบบไปเอาโทรศัพท์เครื่องเก่ามาใช้แทนใช่ปะแล้วก็ต่อ
อืม
Wi-Fi ในบ้าน
อือฮึ
แล้วพ่อเหมือนก็รู้ทันพ่อก็เลยวันหนึ่งอ่ะโอเค ยึดโทรศัพท์เฉยๆมันคงไม่พอนะยึดโทรศัพท์แล้วก็ดึงปลั๊ก Wi-Fi ทิ้ง
โอ้โห
ตัดขา ตัดแขนตัดขา
นี่ แต่ตอนนี้คุณก็เป็นวิศวะแล้วถ้าเกิดโดนยึดอีกก็แก้ได้เพราะคุณคือวิศวะคุณ
ใช่ครับใช้เงินแก้ปัญหาครับ ออกจากบ้านไปซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่โอ้โหมั้นจะต้องทำขนาดนั้นไหมล่ะ
โอ รวยเกินรวยเกินอันนั้นอ่ะ
หรือว่าอะไรจะรวยกว่านี้คือออกจากบ้านไปซื้อบ้านใหม่ไปอยู่เอง
มีคนถามว่าphuwinเหนื่อยไหมแน่นอนจะต้องบอกว่า เหนื่อยไหมที่หล่อขนาดนี้ชัวร์เลย
อื
เขาต้องพูดมางั้นเดี๋ยวคอยดูเดี๋ยวคอยดู
ม เหนื่อยครับช่วงเวลา
แต่ผมคาดหวังนะผมคาดหวังว่าเขาจะบอกว่าphuwin เหนื่อยไหมพูดเยอะจัง
ช่วงเวลา 6 โมงเช้าถึงบ่าย 2เนี่ยเป็นเวลาเหนื่อยครับผมช่วงเวลาบ่าย 3ถึงตี 4จะเป็นเวลาตื่นครับ
อืม
สมองจะแล่นที่สุดในเวลาช่วงเที่ยงคืนถึงตี 4ครับ
Bye I need to watch drama now โอเค Never Let Me Go is also a drama series โอเคฝากด้วย
เอ้ยแต่วันนี้ไอ้นี่นะเห็นอิดิกมาสุดอยู่นะวันเนี้ย
เห็นแล้ว เห็นมีพี่ไบร์ทด้วยในเรื่อง
เออเห็นมีทั้งพี่ไบร์ทแล้ว เห็นซีนที่มันเป็นไอ้เนี่ยโอ้โห พี่โอทำโคตรดีเลยอะซีนที่มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะที่พี่วินตกน้ำอะแล้วก็ลอยขึ้นมา
อืมไอจูมันโอนมาแล้ว
โอ้นะ ตัดต่อโคตรเป๊ะ
มันโอนมาแล้ว
เฮ้ยเปิดสลิปครับเปิดสลิปอ่ะเดี๋ยวปิดเลขก่อนปิดเลขก่อน
ซูมีเลยซูมีอ่ะ เนี่ยนะตอนนี้มันครอปต้องครอปใช่ไหม
ไม่ มันติดมันติดเลขบัญชีเนี่ยแค่ทำงี้
อ๋อโอเค
นี่นะครับผมอุ๊ย เขาโอนมาเรียบร้อยแล้วนะครับ จุงอาเชนครับ 3,000 บาทครับนี่
นะครับ สุดยอดเลยฮะ
นายไอเดนนะครับ
นายไอเดนนะฮะไหนดูซิไหนดูซิ
นายไอเดนนะครับแล้วก็ นายphuwinตั้งศักดิ์ยืนนะครับผมขอบคุณมากนะครับ
<laughs> ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะครับเพื่อน แล้วเรารวยกันเนาะแบบแจกตังค์ให้เพื่อนกันไปให้เพื่อนกันมา
จุงตัดรอดอเลย เพื่อนกูอยากให้มึงตัดรอดอมากเลยไม่รู้ว่าอยู่ไหนแต่ว่าอยากถ้าเพื่อนตัดรอดอเดี๋ยวให้
ให้มันถ่ายมาลาให้เสร็จก่อนเถอะ
<laughs>
ให้มันถ่ายมาลาให้เสร็จก่อนเถอะ
มาแล้วยังไม่ได้ปิดกล้องอีกเหรอ
เมื่อวานคุยกับดังยังนะไม่ใช่เมื่อวานใช่เมื่อวานบอกว่าเฮีย วันที่อยู่กับดังอ่ะเออเพิ่งคุยกันไปมันยังถ่ายไม่เสร็จนะ
อืม อืม
ยังเหลืออีกหลายคิว
หลายเคลเลย
หลายคิวแต่ว่าไอ้นี่ก็ใกล้ละโอลิแฟนก็คิว24 25แล้วก็เหลืออีกไม่กี่คิว สู้ๆนะอุ้ยวันนี้วันนั้นไปเจอนี่มา
เจออะไร
คุณเพิร์ชชิมอน
ทำไมจ๊ะเป็นไงบ้าง
เขาไปโปรโมทหัวใจในสายลม
ใกล้แล้ว
ใช่แล้วก็ผมก็เพิ่งรู้ว่าอ๋อ กูโป๊ะ
ทำไมวะ
เขายังไม่เริ่มโปรโมท
อ่า
แต่ดันไปโปรโมทให้เขาก่อนดังนั้น ไหนๆเป็นคนโป๊ะเองก็โปรโมทให้อีกรอบหนึ่งแล้วกันวันที่18สิงหานะหัวใจในสายลมก็ฝากด้วย
อันนี้คือได้จริงใช่ไหมเนี่ย
ก็เขาพูดไปแล้วอะใน story ผมอะ
อ๋อเหรออ๋อ
เออโป๊ะไปแล้วรอบหนึ่งอะก็
โอเค
นะวันที่18สิงหานะก็ trailer น่าจะมาใกล้ๆแล้วก็
ใกล้แล้วมากใกล้มาก น่าจะเร็วๆนี้
พอ trailer มาปุ๊บเขาก็จะเริ่มโปรโมทนะครับผม
อยากเห็นเพื่อนเพิร์ดอ่ะคิดถึงเพื่อนเพิร์ดจังเพื่อนเพิร์ดทักไลน์ไปทัก IG ไปไม่เคยตอบเลย อ่านอย่างเดียวไม่ตอบเลย
เพื่อนเพิร์ดเขาจะอยู่กับพี่ชิมอนทุกคืนนะดิ
อ๋อ
<laughs> อยู่เจอสองคน
อยู่ถ่าย
<laughs> ไม่ ไม่เอาดีกว่าเราเหมือนเราเผาเพื่อนกันเลอะเยอะ ทุย เราเหมือนเราเผาเพื่อนกันเยอะไปอะถ้ายิ่ง run live เราเหมือนเราจะแบบ ยิ่งพูดเรื่องเกี่ยวกับเพื่อนแบบ ในด้านที่น่ารักน่ารัก หวานเจี๊ยบพี่ต้อง เป็นไงครับชาว อยู่ฟิลิปปินส์เป็นไงครับพี่ต้อง
<laughs> อยู่กับใครอยู่กับพวกแก๊งแฟนผมเหรอ
เออพี่ ต้องเลย อืม วันที่11สิงหาวันเกิดหนูอวยพรหน่อยได้ไหม โอ้ย Happy Birthday นะครับขอให้ปี นี้มีความสุขมากๆนะครับผม
Happy birthday ล่วงหน้า7 วันนะ 7 วันป่ะเอ้ยไม่ใช่5 วัน
ใช่5 วันอ๋อนี่เพิ่งรู้ว่า เรากลับวันที่7กันใช่ปะ
ใช่
เรากลับกลางคืน
อืม
ตอนแรกเข้าใจว่าเปิดเทอมวันที่8อ๋อเปล่าเราเปิดเทอมวันที่7
อันนี้ปิดเทอมอยู่เหรอ
<laughs> ใช่นี่เป็นเทอมอยู่
เออว่ะเดี๋ยวจะเริ่มเทอมหนึ่งเดี๋ยวพอเข้าเทอมสองก็ต้องกลับไปเรียนแล้วโอ้โหวิศวะ
เปิดเทอมเปิดเทอมวันที่7ไม่ได้เปิดเทอมวันที่ 8 เพราะตอนแรกนี่เข้าใจว่าเปิดเทอมวันที่8สิ่งที่
เหนื่อยจัง
plan ไว้ไฟที่ plan ไว้หมดก็คือ
ทุกวันนี้ก็คือลืมหมดแล้วสมการกำลังสองสมบูรณ์นะเนี่ย
ใช่ ลืมหมดแล้วลืมทุกอย่างหมดแล้ว
a กำลังสองบวก2 ab บวก b สองเออช่างมันเถอะ
ฮะ
ช่างมันเถอะช่างมันเถอะหมายถึงสมการเนี่ยมันคือ
อ่าใช่
เออต้องอย่าง
a กำลังสองบวก2 ab บวก b กำลังสองใช่ โอ้ นายน่าจะหนักว่ะ
หนักอยู่หนักอยู่
<laughs> หนักว่ะ
มันยากมากโดยเฉพาะแคลสองเนี่ยโอ้นึกแล้วก็ท้อเลยแต่ไม่เป็นไรหรอกครับ
ไม่อะไรแคลสองผ่านมาแล้ว
ใช่แคลสองพันมาแล้ว
ฉันจะไม่กลับไปตรงนั้นอีกแล้ว เออ
โอ้ยนึกถึงแคลคูลัสแล้วต้องสู้เลย
อะไรนะ
แคลคูลัส
แคลคูลัสอะไร
ต้องสู้นะครับ
ต้องสู้
ผมมาดันไปเลือกเรียนวิศวะชีวการแพทย์เพราะว่าชื่อมันเท่จริงๆแล้วผมจริงๆผมน่าจะมีหลายคนน่าจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมถึงแบบเลือกเรียนสาขานี้จริงๆตอนแรกผมมาตั้งใจผมอยากเข้าวิศวกรรมอากาศยานของจุฬา aerospace อ่ะตอนนั้นอะผมตั้งใจผมจะเข้านั้นเออ
อ๋อแอโรอุ้ยเกือบคณะเดียวกันแล้ว
ผมอยากเข้า aero มากผมแบบ
เกือบคณะเดียวกันแล้ว
ตอนนั้นผมเรียนสายศิลป์คำนวณเพราะว่ามต้นผมเรียนผมไม่ค่อยตั้งใจเรียนผมเลยเกรดไม่ถึงเข้าสายวิทย์คณิตผมเลยอยู่ศิลป์คำนวณครับแล้วพอผมอยู่ศิลป์คำนวณผมก็เรียนหนักมากแบบพิเศษเพิ่มเพื่อจะมายื่นใช่ไหมแต่ว่าสุดท้ายแล้วพอรู้ว่า
อ่า อืม
aero เขาเอาคะแนนแบบโคตรสูง แล้วพอบอกไปสอบผมไม่ไหวผมเลยตัดใจแล้วผมก็เลยแบบอ่ะเราหาอย่างอื่นก็ได้ที่แบบว่า
อ่า อ๋อไม่ได้ยื่นด้วย
ไม่ได้ยื่นเพราะว่าคะแนนมันโหดไป
อุ้ยจริงๆเราน่าจะยื่น
ในตอนนั้น โอ้คุณไม่ไหวคะแนนมัน
ไม่เพราะว่า คะแนนที่แบบอันนั้นอ่ะมันคือรอบแรกรอบเดียว
อืม
รอบสองอ่ะมันไม่ได้คะแนนโหดเท่ารอบแรก
โอ้ผมเห็นผมถามคนที่จะเข้านะอย่างคุณอย่างเงี้ยได้ IELTS 8.5ใช่ป่ะ
ใช่
8.5จะได้800 800 800มันคือมันเกินไปครับอันนั้นฮะเอ
อ่า
อผมก็เลยตอนแรกผมตั้ง
ไม่แต่ว่า อันนั้นมันคือแบบตอนนั้นได้ rank อะไรวะ ถ้าคะแนนประมาณนั้นนะมันจะได้ rank ประมาณสเออตอนนั้น rank 30มันจะ rank มันจะประมาณ rank 30
อืม
อืมซึ่งแต่เขารับ250ที่ไงรอบแรกอะ
อืม
แล้วมันเสียดายน่าจะยื่นน่าอยู่เพราะว่า
ผมได้ยินมาว่าตอนนั้นเรียนยากมากแต่ผมคิดไปคิดมาแล้วตอนแรกผมคิดว่าเออผมอยากเรียนวิศวะที่มันแบบแปลกใหม่ไม่ใช่วิศวะแบบว่าโยธาเครื่องกลเพราะผมรู้สึกว่าอยากจะเปลี่ยนแนวบ้างเหมือนส่วนตัวอะไรก็เลยแบบอ่ะ
อืม
search ดูเฮ้ย biomedical engineering หูยวิศวะอะไรดูเท่มากเลยแล้วตอนนั้นอินไอรอนแมนด้วย หลายๆอย่างผมก็เลยโอเคงั้นลองไป
อืม
search ดูผมเห็นว่าเขาทำเกี่ยวกับพวกเครื่องมือแพทย์หลายๆอย่างเนี่ยผมเลยตัดสินใจโอเคลองสมัครเลยพอสมัครปุ๊บติดดีใจมากดีใจมากติดมาแล้ว
เออ อ่า อืม
พอเรียนจริงปุ๊บมันเรียนทุกอย่างเลยครับมันเรียนฟิสิกส์เคมีชีวะเลขมันเรียนทุกอย่าง
คิดอยู่ ไม่แต่ว่าถ้าลงถ้าไปสมัครตอนนั้นน่ะได้
aero เหรอ
ได้เพราะว่า จำไม่ได้มันแรง ได้ประมาณ 20
ผมจำได้ว่ามันไม่ทันแล้วล่ะครับตอนเนี้ย
ไม่คุณจำได้มัน20กลางๆตอนนั้นน่ะแล้วนั่นคือรุ่นนี้ ซึ่งถ้ามันเป็นสองรุ่นก่อนน่ะมันได้
อืม
เพราะว่ามัน 20หรือ30 ว่าแรง
ไม่ทันละ ตอนนี้ผมต้องกลับไปเรียนวิศวะชีวการแพทย์ต่อนะครับผมต้องไปเก็บ
เออประมาณนั้นน่ะ
cal สองแล้วผมก็ต้องกลับไปเรียน thermodynamic ครับแต่ไม่เป็นไรครับผมเราจะสู้ครับ
โอ้แล้ว thermo ยากกว่าอีก
thermo ยากมาก
thermo ยากกว่าอีก
เวลาอยู่มหาลัยคือสอบไม่เคยรู้สึกว่าทำได้เลยอะ
สู้ๆนะ เอ้ย biomed ต้องเรียน fluid ป่ะ
เรียนหมดเลย fluid เรียนหมดเรียนทุกอย่างแบบแม่งคือเรียนหมดเลยแบบทุกๆอย่างทุกๆอย่างทุกอย่างตอนแรกคิดในใจโหแบบ มันเรียนเหมือนเรียนหมอตอนแรกเราคือเนี่ยตอนที่นี่อยู่ศิลป์คำนวณนี่ไม่เคยเรียนชีวะเคมีตั้งใจเรียนเลขกับฟิสิกส์เพราะว่าอยากไปเข้าที่มันแบบเพราะบางสาขาอย่างสาขาไอ้ดังเงี้ยมัน
อ่า อืม
คือวิศวะคอมใช่ไหมเพราะวิศวะคอมมันแบบมันก็จะเป็นเขียนโค้ด cal ฟิสิกส์อะไรเงี้ยซึ่งแบบเราเรียนมาอย่างนั้นมันเพื่อนเนี่ยอยู่ศิลป์คำนวณไปเข้า robot robot มันไม่มีเคมีกับชีวะไงแต่นี่ไปเจอเคมีกับชีวะโอ้โห
อ่า <laughs> ขอให้โชคดีนะ fluid อะ
Fluid นะฮะ
fluid ข้อสอบข้อสอบฟิสิกส์อะ ตอนนั้นอะตกอยู่อันเดียวคือตก fluid นะ
เฮ้ย นึกแล้วก็เศร้าจัง
ขอให้สนุกกับ fluid นะครับผม fluid dynamic โอ้โห
โอ้
พูดถึงแล้วท้อเลย
นึกแล้วก็ท้อเลยยังเหลืออีกยาวไกลเลย
พูดถึงแล้วท้อ
ทำไงดี
เอ้ย
ผมขอกำลังใจหนะครับ
อ้าย
ผมอยากจะขอทุกคนนะครับผมว่า ขอกำลังใจ สำหรับตั้งใจเรียนหน่อยได้ไหมครับ
เอางี้ก่อน
ผมเห็นหลายๆคนมักจะเดินมาหาเราแล้วพี่ปอนขอกำลังใจในการเรียนหน่อยนี่ถึงเวลาแล้วครับที่อยากจะขอกำลังใจจากทุกคนนะครับผมในการที่ไปเรียนวิศวะอีก2 ปีนะครับ
เราทำโปรเจกต์จบให้หน่อยดิ
โปรเจกต์จบคุณผมไม่เอาตัวเองไม่รอดเลยผมจะเอาโปรเจกต์จบ
เนี่ยตอนนี้กำลังจะเอาตัวเองไม่รอดเนี่ยกำลังคิดอยู่เลยเดี๋ยวว่าโปรเจกต์จบอะไรอย่างงี้
ทุกวันนี้คือเห็นเพื่อนๆทุกคนรวมถึงไอ้ดังนะครับผมแบบว่าได้ไป fitting ชุดคุยแล้วเราก็คิดใจแบบโอ้มันเจ็บปวดเหมือนกันนะที่แบบว่าเราแบบว่า ต้อง drop เพราะว่ามาทำงานอะไรเงี้ยก็เราจะต้องกลับไปสู้นะครับผมกลับมา ไปเรียน กลับไปเรียนนะครับผมไปใส่ชุดคุยครับผม ถึงแม้ผมจะรับปริญญานี่คือphuwinจบก่อนผมแน่นอนไม่ได้ว่าผมจบทีหลังแต่ว่าทุกคนมางานรับปริญญาผมด้วยนะครับ
ทุกคนมางานรับปริญญาผมด้วยนะครับอีก 2 ปี
แต่ก็ ไปงานรับปริญญา phuwin ก่อนนะครับแต่ว่า
อีก2 ปีครับ
มางานรับปริญญาผมด้วยนะครับถึงแม้ว่าจะนานแล้วแต่ว่า มากันด้วยนะฮะ
เอางี้ก่อน อยากรู้มากเลยว่า
ว่า
จบ4 ปีครึ่งมันจบทันเพื่อนมั้ย
โอ้ผมจบหลังผมจบช้ากว่าเพื่อน2 ปี เพื่อนทุกคนบอกว่าปอน มึงอย่ากลับมาเลยเพื่อนมึงไม่น่าไหวหรอกมันยากมากก็เชื่อแหละว่ามันยากมากคือเพื่อนบอกว่าถ้าผ่านปี2กับปี3ไปได้ปี3เทอม1ไปได้แล้วชีวิตจะง่ายขึ้นเยอะเลยเพราะว่า
เออแต่จริงหลังจากผ่านปี 3 เทอมหนึ่งอะชีวิตง่ายขึ้นเยอะเลย
ปี 3 ปี 3 ถ้าปี 3 ถ้าปี 3แบบมันได้ดีมากเลยนี่ก็จะต้องสู้
เนี่ยเพราะว่า อย่างเช่นปี4เทอมหนึ่งใช่ป่ะที่กำลังจะเปิดอะเรียนแค่4วิชา
อืม
เออมันเหลือแค่4วิชาเพราะว่ามันเป็นโปรเจกต์ละมันก็จะง่ายต่อชีวิตดังนั้นสู้ๆนะครับ
ครับผม
สู้ๆนะครับรวมถึงทุกคนที่ดูอยู่นะด้วยนะครับผมสู้ๆนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับผมใครที่เรียนวิศวะเรียนหมอเรียนแพทย์เรียนทุกอย่างสู้ๆนะครับผมว่าชีวิตนี้ไม่มีอะไรง่ายครับ
ครับชีวิตนี้ไม่มีอะไรง่ายนะครับผมแล้ว พรุ่งนี้ใช่ปะใช่
พรุ่งนี้ครับ
พรุ่งนี้เปิดเทอมแล้วนะครับวันที่7เปิดเทอมแล้วก็
พรุ่งนี้คือพรุ่งนี้เปิดเทอม ครับผม
สู้ๆกับ ชาวปีหนึ่ง
เราเพิ่งรู้เราเพิ่งผมสำหรับผมผมเพิ่งรู้ว่าผมแบบค่อนข้างแก่นิดนึงแล้วเพราะว่าทุกครั้งที่เวลาเราจะแวะกลับไปมอบ้างเราต้องนึกว่าเราอยู่ปี4แล้วทุกคนต้องเรียกเราพี่แล้วรู้สึก
ทุกคนด้วยนะ อืม
เดี๋ยวก็จะ23แล้ว24แล้ว ชีวิตมัธยมสบายสุดแล้วนะนี่อยู่ดีเรามาไลฟ์คุยเรื่องชีวิตเฉย
อืม เออ เออไม่แล้วแบบเมื่อวานคือวันแรกที่เดินเข้ามหาลัยแล้ว ทุกคนไหว้
ทุกคนแต่จริงๆแล้วคุณยังเด็กอยู่นะ
คือเป็น feeling ที่แบบ อ่าใช่แต่คือแบบ เออพอมันเป็นป้ายชื่อแล้วมันก็เขียนวิศวะปีสี่
พี่ phuwin พี่phuwin
เออแล้วมันก็เขียนพี่ phuwin วิศวะปีสี่แล้วคือแบบแล้วทุกคนก็คือแบบสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับก็คืออะไรวะ
อ๋อพี่เอาพี่ phuwin ก่อน ฝันดีครับไปนอนแล้ว
มันรู้สึกแปลกๆมันคืออะไรก็ไม่รู้ เนาะ มาเล่าปัญหาชีวิตกันเนาะ
อืม นะครับ
เอาเงี้ยแหละ
เราจะกลับไปเรียนแน่นอนครับแล้วก็
ก็สู้ๆนะครับทุกคนขอให้ทุกคนรอดกับปัญหาชีวิตตัวเองนะครับ วันนี้เราสองคนลากันไปก่อนไหม
ไปแล้วเหรอ
ฮะลากันไปก่อนไหม
ลากันไปก่อนก็ได้นะ
ก่อนที่เราจะเผาเพื่อนกันมากกว่านี้
ใช่ครับยังไงก็ จบตำนานนะครับผมเล่าเรื่องราวชีวิตนะครับ
ครับผม เจอกันนะครับ
ครับผม
เจอกันที่มหาลัยครับทุกคนบ๊ายบาย
เจอกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย